วันนี้ไม่ใช่วันปล่อยตัวปล่อยใจกินอะไรดีนะอะไรที่มันไม่อ้วนแล้วก็ช่วยเพิ่มพลังงานเผาผลาญด้วยวันนี้เชอรี่ก็อยู่ที่ฟู้ดแลนด์นะที่เลือกที่นี่เพราะของเขาถูกและดี
วันนี้ คะ เจอแล้ว
ตอนแรกเขาให้ข้าวมาถ้วยหนึ่งแต่ขอเขาเปลี่ยนเป็นผัก
บ้าปะ
มื้อนี้เชอรี่เลือกเป็นสเต็กไก่พริกไทยดำเชอรี่ชอบเผ็ดก็เลยใส่พริกไทยที่เลือกเป็นเมนูนี้เพราะว่าไก่ให้โปรตีนสูงกับสลัดผักเผาผลาญดีแน่นอนเชอรี่จะเริ่มจากการกินผักก่อนเลยเลือกกินผักก่อนเพราะผักมีใยอาหารช่วยดูดซึมน้ำตาลไขมันของอาหารที่กินหลังจากนี้เชื่อไหมว่าผักสามารถดูดซึมน้ำตาลไขมันได้ถึง
แต่ดำ เพิ่ม กินคู่ ทุกมื้อ ที่เชอรี่ จะ เพื่อน
40% พอกินผักได้ประมาณหนึ่งแล้วก็เริ่มกินสเต็กไก่ได้เนื้อสัตว์เชอรี่จะหั่นแค่พอดีคำเท่านั้นนะคะการกินคำเล็กและผอมเป็นเรื่องจริงประมาณนี้นะคะ
เปอร์เซ็นต์ เลย เพราะคะ เอาประมาณ
ไม่ใหญ่แล้วก็ไม่เล็กจนเกินเคี้ยวช้าๆเคี้ยวให้ละเอียดแล้วค่อยกลืนที่เชอรี่บอกกินสองอย่างนี้คู่กันแล้วเผาผลาญได้ก็เพราะในเนื้อไก่มีโปรตีนสูงถ้าเราจะเผาผลาญไขมันได้ต้องมีสารอาหารของโปรตีนเพียงพอก่อนเชอรี่ก็เคยคิดนะว่ากินเนื้อสัตว์เยอะๆมันก็อ้วนอยากลดความอ้วนต้องกินแต่ผักดิมันถึงจะเป็นความเข้าใจผิดล้วนตอนนี้เชอรี่ก็เลยมาปรับพฤติกรรมศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับระบบร่างปรับพฤติกรรมการกินการกิน
ไป นะ ก็ดี ซึ่ง เมื่อ เย่ ทุก ล้วน ศึกใหม่ กาย ร่วมกับ
PIPATPA
แค่
วันละ1แคปซูลหลังอาหารเย็นหรือหลังอาหารมื้อเชอรี่ทำแบบนี้ทุกวันลดไปแล้ว50
สุดท้าย
กว่าโล